โอ้ยกุมขมับเลยสาวน่ารักกุมขมับเลย รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
หนูก็ตึงนะ ใช่
ดูขี้อายมากเลยสาวน้อยคนนี้ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากแถวบางซื่อครับ
บางซื่อ อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ใช่ไม่ไกลมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมขับมาถึงตรงนี้ อยากให้ผมช่วยอะไร
เอา เอามาเอารถมาตีราคาครับ แล้วก็จะปล่อยพอดีอยากได้คันใหม่
อ่าโอเค อยากได้ราคาเท่าไหร่ ตึงๆแล้วอ่ะ โอ้ยกุมขมับเลยสาวน่ารักกุมขมับเลย รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
หนูก็ตึงนะ
ทำไมจะไปเอาซีวิตเหรอ เราเราอยากขับซีวิตเหรอ
อยากนั่งซีวิก
อ๋ออยากนั่งซีวิตมันกว้างกว่าหรือเปล่าแน่แน่รสนิยมดีนะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาไฮซอ
ไฮโซ
ขอจอหน่อยไฮซอไฮซอ
พี่แมนเหนือดันให้คือพี่ไหว
หนูว่าพี่ไหวค่ะ หนูว่าพี่ไหวค่ะ
เอางี้ ผมให้แบบ maximum เลยนะ เห็นว่าเป็น FC กัน ก็คือทุนประกันไปอีกก็รวมไป อ่า โอเค สาวน้อยจ๋า เป็นไงจ๊ะราคาโอเคไหม
โอเคค่ะ โอเค
ทีมงานบอกอัพให้ตามที่ขอแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ผิดหวังแล้วเนาะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
แววตาเขามุ่งมั่นจริงๆครับสาวน่ารักคนนี้ เขาได้ราคาตามที่ขอไปเลยครับ